คุยกันวันเสาร์ช่วง Saturday Talk สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
It feels like a perfect night to dress up like hipsters and make fun of our exes.
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามามีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันนะคะ และอุปกรณ์ที่เราเกือบทุกคนต้องพกพาไว้เพื่อการติดต่อสื่อสารก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะสมาร์ทโฟนที่กำลังเป็นที่นิยม และนี่เองเป็นช่องทางที่ให้คนคนหนึ่งนะคะ ได้คิดค้นแอปพลิเคชันสำหรับการแจ้งเหตุฉุกเฉินผ่านสมาร์ทโฟนค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปพูดคุยกับคุณกิตตินันท์ อนุพันธ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอรุณสวัสดิ์ .com จำกัดนะคะ ผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน Ilertu นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยคิดค้นเริ่มต้นมาได้ยังไงคะคุณกิตตินันท์
ครับอรุณสวัสดิ์เราเปิดมาปี 2000 นะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
2000 เราทำตัวเองเป็น Mobility Enterprise Solution
หมายถึง
Mobility Enterprise Solution หมายถึงผู้ให้บริการพัฒนาแอปพลิเคชัน mobile ให้กับธุรกิจใช้
อืม ค่ะ
คือภาคธุรกิจเท่านั้น
ค่ะ
ภาค Enterprise เท่านั้น ไม่ใช่ภาค Consumer เพราะฉะนั้นตลาดเราจะไม่ใช่ตลาด
อืม อืม
Social Network ไม่ใช่ตลาด
ค่ะ
Consumer
ค่ะ
ไม่ได้เป็นแอปที่ประชาชนทุกคนโหลดได้ เราทำเรื่อง
อ๋อ
ให้กับประกันภัย
อืม เหมือนองค์กรต่างๆ
โรงพยาบาลธนาคารต่างๆครับ
อืมค่ะ อืม
ซึ่งก่อนที่จะเกิด Ilertu มาเนี่ย เรามุ่งเน้นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งสำหรับ mobile เราเรียกตัวเองว่าเป็น Emergency Management
ค่ะ
นะครับ Emergency Management คือเมื่อเราเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ เราสามารถเรียก หน่วยช่วยเหลือฉุกเฉินมาช่วยเราได้ สิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือเราเกิดเหตุแล้วเราอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ครับผมก็คิดว่ามีอยู่สองเหตุที่เกิดได้มีสองสถานที่ที่เกิดได้คือบนถนนกับที่บ้าน
ค่ะ อืม
บนถนนมีที่ไหนก็น่าจะเป็นเรื่องของรถยนต์ใช่ไหมครับเราก็เลยทำซอฟต์แวร์ขึ้นมาเป็นเคลม
อืม
auto
อืม
ออนไลน์บน mobile
ค่ะ
ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็คงจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
เราก็เลยทำขึ้นมาซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเป็น Emergency Management
ค่ะ
บนถนนเราเรียกว่า Anywhere to Claim
Anywhere to claim อืม
ครับ ก็คือเคลมที่ไหนก็ได้ครับ
ก็ได้อืม
บนถ้าเราป่วยอยู่ที่บ้าน ผมเรียกว่า Anywhere to ER ER ย่อมาจาก Emergency
อืม ค่ะ
ครับก็เลยกลายเป็นว่า Emergency Management เนี่ยมี 2 ภาคภาคหนึ่งสำหรับพวกประกันภัย
อืม ค่ะ
ที่เราเคยได้ยินคำว่ามาเร็วเคลมเร็วกันมา
ค่ะ
10 กว่าปีที่ผ่านมาครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
Anywhere to ER ก็คือทำให้โรงพยาบาลสามารถ
อืม
manage รถ ambulance มารับคนไข้ได้
ได้อย่างรวดเร็ว
ใช่อันนั้นเป็นฐานบน
อ๋อ
Enterprise
ค่ะ
แต่โลกวันนี้เปลี่ยนไป
อืม
เราทำแอปพลิเคชันให้กับผู้ประกอบการฝ่ายเดียวไม่ได้แล้ว
อืม
เราต้องมองไปถึง Ecosystem ของทั้งระบบทั้งหมด
ค่ะ
ผู้ประกอบการต้องมองถึงลูกค้า
อืม
เราก็เลยมามองว่าทำยังไงลูกค้าปัจจุบันถ้า ก่อนหน้านี้ถ้าเรารถชนเราก็ต้องโทรไปแจ้งบริษัทประกันภัย
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราป่วยเราก็ต้องโทรไปโรงพยาบาล แล้วถ้าเกิดเรามีอะไรที่เร็วกว่า
อืม
โทร ทุกวันนี้เราเช็คอิน Facebook Twitter Foursquare
ค่ะโอ้กันบ่อยมากเยอะมาก
ใช่เราเช็คอินตรงนี้สมมติเราอยู่ที่ร้านตรงนี้เราเช็คอินปุ๊บเพื่อนเราที่ญี่ปุ่นเห็นที่ยุโรปเห็นเพื่อนที่อเมริกาเห็นมันเห็นภายในเสี้ยววินาที
ค่ะ ค่ะ
สิ่งนี้เร็วกว่า
อืม
เราก็เลยพัฒนาคิดว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของการเตือนภัยการร้องขอเราก็เลยสร้างแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนที่ชื่อ Ilertu ขึ้นมานั่นคือ
อืม อ๋อที่มาของแอปพลิเคชันนี้นะ
ที่มาของ
คะ
Ilertu ใช่ครับ
วิธีการทำงานของ Ilertu เนี่ยเป็นยังไง
วิธีการ Ilertu ก็คือว่า ผู้ประกอบการต้องมีระบบหลังบ้านก่อน
ค่ะ
ครับเช่น ในหมวดที่เรามีต่างๆนะครับประกันภัยโรงพยาบาลธนาคาร
อืม ค่ะ
โรงแรมร้านอาหารอะไรก็ตามแต่
อืม เป็นไลฟ์สไตล์เลยนะที่ว่ามาอืม
ใช่ๆๆก็คือต้องมีระบบอยู่หลังบ้านก็คือเราก็ไป
ค่ะ
provide ให้
อืม
เสร็จแล้วประชาชนทุกคนสามารถโหลด Ilertu ได้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะคือโหลดฟรีอืม
ครับโหลดฟรีครับก็ทั้ง iPhone Android BlackBerry
ค่ะได้ทุกระบบ
ต่อไปก็จะมี Windows Phone แล้วก็ Smart Samsung TV
อื ม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราป่วยอยู่ที่บ้านเราก็กดผ่าน Smart Samsung TV ได้ด้วย
ค่ะ
ครับ
แค่ปลายนิ้วสัมผัสความหมายนั้นอืมี
ทีนี้ ใช่ใช่ท นี้พอทุกคนโหลดเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ปุ่ม default อยู่ประมาณ7ปุ่ม
ค่ะ
นะครับปุ่ม default 7ปุ่มก็คือมีอาหารยาหมอสารมีพิษอาชญากรรมไฟฟ้าประปาคอร์รัปชัน
อืม ค่ะ
เราสามารถแจ้งได้
ซึ่งแต่ละปุ่มนั้นมีหน่วยงานรองรับหลังบ้านรับผิดชอบที่ว่าไปอ๋อ
มีเรารองรับใช่ ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็มีทีมอาสาสมัครคอยทำงานด้วยประกอบส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมเป็นลูกค้าของประกันภัย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เช่นลูกค้าของผมคือกรุงเทพประกันภัย LMG มิตรแท้สินมั่นคง
ค่ะ อืม
ผมเป็นลูกค้าของพวกนั้นอยู่ผมก็เข้ามาในโปรแกรมของ Ilertu ผมก็เอ๊ะนี่ลูกค้าผมเป็นลูกค้าเขานี่
อืม
ผมก็เข้ามาในปุ่มของเขาเหมือนผมเจอคุณพิธีกรใน
อืม
Facebook ผมก็เออคนนี้ผมรู้จักผมก็ขอ add เป็นเพื่อน
ค่ะ อืม อืม
เราเปลี่ยนการที่จะเป็น C2C เป็น C2B
ค่ะ อืม
คือผมเจอประกันภัย LMG ประกันภัยผมเป็นลูกค้าคุณผมขอ
ค่ะ
add คุณเป็นเพื่อนได้ไหม
อื ม
LMG ก็มีระบบหลังบ้านเขาก็ไปอนุญาตให้ผมเป็นเพื่อน
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นผมรถชนผมกดปุ่ม
เขารู้เลย
LMG รู้ทันที
รู้ทันทีอืม
รู้ location รู้โปรไฟล์ผมรู้ว่าผมทะเบียนรถอะไรชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามี Data อยู่หลังบ้านอ๋อ
ใช่ ถ้าผมป่วยผมก็กดไปโรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะ
กดไปสมิติเวช
อืม
กดไป BNH เปาโลพญาไท
ค่ะ อืม
เขาก็จะรู้แล้วเขาก็ส่งรถ ambulance มารับผมได้
มาเลยอืม
ถ้าผมเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแล้วผมมาพักโรงแรมอนันตราอยู่ที่หัวหิน
อืม อืม
ผมออกไปข้างนอกผมเจอปัญหาผมก็กดปุ่มไปที่อนันตรา
ค่ะ
ชาวต่างชาติคนนั้นก็ได้การ support จากอนันตรา
อืมอ
โรงแรม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติถ้าคุณอยู่ในประเทศไทย
ืม
คุณโหลด Ilertu เข้าไปได้เลย
ค่ะ ซึ่งมันจะเร็วกว่าการโทรศัพท์ติดต่อไปยังหน่วยงานนั้นเช่นว่าเราจะมีเบอร์ไหมหาเบอร์จากที่ไหนโทรไปไม่รับบ้างเราจะขจัดข้อพวกนี้ออกไปหมดเลย
อันแน่นอนใช่ ใช่ที่สำคัญคือปกติเนี่ยเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาของประเทศไทยเมื่อประมาณ3
อืม
ปี 3-4 ปีก่อนเราก็เจอทั้งน้ำท่วมทั้ง
ค่ะ อืม
แผ่นดินถล่มทั้งอะไรก็ตามแต่ทั้งปัญหาการเมืองก็ตาม
อืม ค่ะ
พอเราเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเราจะต้องโทรเข้าไป
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเบอร์หน่วยงานอะไร169 191 1769อะไรก็ตามแต่พอเราโทรไปแล้วเนี่ย
ค่ะอืม ค่ะ
ถ้าผู้คนโทรเข้าไปหลายๆคน call center จะรับงานไม่ได้
อืม
พอรับงานไม่ได้เสร็จปุ๊บสายก็จะเป็นสายรอหรือสายไม่ว่าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเราวางสายไปเราก็ต้องหมุนใหม่
อืม
ระบบพวกนั้นไม่มีคิวที่ดี
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ location ไม่รู้โปรไฟล์ของเรา
อ๋อแต่นี่คือเรากดไปเนี่ยมันจะ บอกเลยว่าคนที่กดนั่นอยู่ตรงไหนอ๋อ
ใช่แล้วมันก็จะไปเป็นคิว
ค่ะ
waiting list
อาใครกดมาก่อนก็คือมาอันดับต้นๆก่อน
อา ใช่ ใช่ๆเพราะฉะนั้นอย่างพนักงาน call center ประกันภัยที่เขานั่งรับสายอยู่
อืม
เขารับสายไปตามปกติของเขาแต่มีคนกด
ค่ะ
alert เข้ามาเนี่ย job มันก็จะโผล่ขึ้นมาปิ๊งเขาก็แค่คลิกออกมาแล้วก็จะได้เปิด
อื มๆ อืม
job ทุกอย่างเสร็จ
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็เขาก็มีหน้าที่แค่กด assign surveyor
อื มๆ
กด assign รถ ambulance ออกไปครับผม
ค่ะ อยากดูแล้วเดี๋ยวโชว์หน่อยคุณกิตตินันท์
อา
เราเป็น consumer อย่างเราก็คือเข้าไปที่ App Store
ใช่ครับ
โหลดแอพลิเคชันนี้คือ Ilertu นะคะพอโหลดขึ้นมาเป็นปุ่มไอคอนแบบนี้อืม
ใช่ครับ ก็จะได้ปุ่มสีแดงๆ ครับ แล้วก็กดเข้าไป
ค่ะ
ครับแล้วก็ login ผ่าน Facebook ได้เลยนะครับพอ
ค่ะ
login ผ่าน Facebook เสร็จปุ๊บเนี่ยผมมีให้3เมนูหลักๆเมนูแรกคือ
ค่ะ
iCall
iCall อืม
iCall นี่คือเบอร์โทรฉุกเฉินผมก็รวบรวมเบอร์โทรฉุกเฉินของในประเทศไทยทั้งหมดคุณสามารถใช้วิธีการปกติคลิกแล้วก็ call ได้เลย
อา คือแค่กด ปุ๊บแล้วก็กด call ได้เลยมันก็ action แล้วอา
ใช่แล้วก็ไม่ต้องจำอันนั้นก็เป็น basic ง่ายๆ
ค่ะ
นะครับมีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่า iLert
Ilertu ค่ะ
อันนี้เป็นฟังก์ชันลึกแล้ว
อืม
ฟังก์ชัน iLert ปุ๊บเนี่ยพอเข้ามาใน iLert เนี่ยผมจะมีอย่างที่ผมบอกครับอาหารน้ำยาหมอสารพิษ
อาเป็น category ต่างๆตรงนี้แยกไว้
ใช่ครับมี2ภาษาตอนนี้นะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับมีเรื่องของคอร์รัปชันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เออสามารถแจ้งเห็นอะไรที่ไหนสามารถแจ้งเรื่องราวคอร์รัปชันได้
ใช่ ครับผมแต่นี้จะเห็นว่ามีเรื่องอื่นๆด้วยอย่างงี้ครับมีของลุงแจ่ม
อืม ค่ะ
The Nation
อา <chuckles> ค่ะ
<laughs> ลุงแจ่มก็ขอรับเรื่องด้วยนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
BES คือ Bangkok Emergency Service กลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพทั้งหมด
มัน อืม ค่ะ
มีภูเก็ตอุ่นใจตำรวจภูเก็ตขอไปใช้
ค่ะ อืมค่ะอันนี้คือเรื่องของการช่วยเหลือแต่ผ่านเรื่องของแอพลิเคชันต่างๆที่ว่านะตามหมวดที่ว่าอืม
ใช่ครับ ทีนี้ ใช่ทีนี้หมวดมีมากกว่านี้ครับอันนี้คือ
ค่ะ
default ที่เราให้มานะครับ
ค่ะ
หมวดก็จะคือเข้าไปที่ Ilertu ก็เข้าไปดูว่า U มีใครบ้าง นี่คือ U ที่เรามี
อ๋อ ที่เออ
ครับเรามี BES คือโรงพยาบาลกรุงเทพทั้งเครือนะครับเรามี BNI Group เรามีรถเช่าเรามีโรงพยาบาลมีธนาคาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะกรุ๊ปเครือกรุ๊ปเครือข่ายธุรกิจด้วยนะไม่ใช่แค่ alert ชีวิตนะ
ใช่โรงแรมใช่ ใช่
นะคะ
สมมุติเราเข้าไปที่โรงแรมนะครับชาวต่างชาติเนี่ยก็สามารถจะไปโหลด
อืม
แล้วก็ขอ add โรงแรมเป็นเพื่อน
อืม
ผมก็ได้ค่าบริการจากโรงแรม
ค่ะนั่น
ผมได้ค่าบริการจากบริษัทประกันภัยได้ค่าบริการจากธนาคารจากโรงพยาบาล
อ๋อ ใช่เลยกำลังจะถามเลยว่าเราได้ ทำธุรกิจมันก็ต้องมีกำไรบ้างมีเงินบ้างอะนะคะต้องได้จากอ๋อเข้าใจแล้วอืม
ใช่ๆๆๆแต่ business model ผมคือ หน่วยให้ความช่วยเหลือฉุกเฉิน ภาครัฐ NGO ผมให้ใช้ฟรี
อานะคะเราช่วยเหลือสังคมแบบนี้อืม
ฮะ ถ้าภาค เอกชนเราก็คิดค่าบริการครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวกลับมาดูต่อ
เนี่ยครับเขาก็ขอ add เป็นเพื่อนนะครับพอขอ
ค่ะ
add เป็นเพื่อนเสร็จปุ๊บเขาก็จะได้ปุ่มขึ้นมา
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยสมมุติว่าผมจะ alert ไปที่เฟอร์บี้
ค่ะ
ผมก็กดโทรได้นะครับ กด alert ได้ ผมก็แค่ถ่ายรูป
อา
แชร์ Facebook แชร์ Twitter
ค่ะ
แชร์เพื่อนที่เล่น Ilertu ด้วยกัน
ค่ะ
ครับ แล้วก็คีย์ข้อมูลเข้าไป
อ้าว
หลังจากนั้นพอผมกดปุ๊บ ครับพอผมกด alert ปุ๊บเนี่ย ข้อมูลก็จะไปโผล่แบบนี้
อืม
ก็เห็นทั้งโปรไฟล์ผมเห็นเบอร์โทรอีเมลผม
ค่ะ
เห็น location ที่กด
ค่ะนี่ก็แสดงว่า identify ได้ทั้งหมดเลยทั้งตัวตนคนที่
ใช่ ที่กดมา
alert มาที่กดมาว่า location ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เขาเห็นเหตุการณ์สมมติเป็นเหตุการณ์อะไรสักอย่างอยู่ตรงไหน
location จริง ใช่ครับ
อ๋อนี่มันเป็นการช่วยเหลือสังคมที่มันรวดเร็วมากเลยนะคุณกิตตินันท์
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะอย่างน้อยเราส่งต่อให้เขาได้รู้และหน่วยงานที่รับผิดชอบไปดำเนินการต่อ
ที่สำคัญคือเราแชร์โซเชียลเน็ตเวิร์กด้วย
อืม
การที่เราแชร์โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันจะเป็นการ ป่าวประกาศได้รวดเร็ว
ค่ะ
แล้วมันจะออกไปเร็วมากๆ
อืม
เร็วมากๆก็จะมีคำถามเนี่ยว่ามันจะ
อืม
fake ไหม
อืม
คือถ้าอย่างนี้เรามีทีมอะครับถ้าเราดูแล้วไม่น่า fake แล้ว location มาจากตรงนั้นจริง
ค่ะ
คือถ้าคุณอยู่ใน area ตรงนี้จริง แล้วคุณแจ้งเรื่องนี้ มันก็น่าจะเป็นเรื่องจริง แล้วเราก็โทรกลับไปคุยกับเขา
อืม ค่ะในอนาคตเรามีแนวทางในการต่อยอดพัฒนาแอปพลิเคชันไว้ยังไงไหมคะ
ตอนนี้เรามี dealer
ค่ะ
ครับเราเริ่มออกต่างประเทศ
อืม
business model แบบเดียวกัน ในประเทศไทย ภาครัฐใช้ฟรี NGO ใช้ฟรีเอกชนเก็บตังค์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปทำแบบนี้ที่สิงคโปร์
อืม
ตอนนี้เรากำลังสร้าง Ilertu สิงคโปร์
ค่ะ
แล้ว partner เราที่สิงคโปร์ก็จะไปสร้าง Ilertu UK
อื ม
Ilertu อินเดีย
ค่ะ
ส่วนตัวผม เดือนหน้าผมจะไป ลอนดอนไปสร้าง
ค่ะ
Ilertu UK
อืม
ครับแล้วเราก็จะมีโรดโชว์กับ SIPA ไปหลาย ๆ ที่ไปญี่ปุ่น
ค่ะ
ไปอินโดนีเซีย ไปฟิลิปปินส์เวียดนาม
ค่ะ
เราก็เอา business model เนี้ย มันก็เหมือนเดิมอะครับ ก็คือแทนที่จะมี Ilertu ประเทศไทยก็มี
ค่ะ
Ilertu ของแต่ละประเทศ
แต่ละประเทศเลย
แล้วเราก็ business model กับเขาแบ่งคนละครึ่ง
ค่ะนะคะในแง่ของ
ครับ
business model ก็ว่ากันไปในแง่ของการช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคมมันแผ่กระจายกว้างทั่วโลกเลย
ครับ
นะคะขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจสนับสนุนนะคะอรุณสวัสดิ์ .com กับแอปพลิเคชันนี้ค่ะ
ครับ
Ilertu วันนี้ต้องขอบคุณคุณกิตตินันท์มากค่ะที่มาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคะคุณเอพิมุกสิมาโรจน์รออยู่แล้วกับหนังสือดีๆมาแนะนำเดี๋ยวกลับมาติดตามชมค่ะ